สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาจัดฟลูทีมแมนยูปัจจุบันครับ โอเค วันนี้มาดูกันครับว่าฟลูทีมแมนยู Manchester United ปัจจุบันจะรอดหรือจะร่วงมาดูกัน โอเค เจอกับบาเยิร์น1024 โอเค มาดูกันมี ronaldo โอเค ตีเราทีมเรามี ronaldo เอ็มบัปเป้ ทีมเขามีเอ็มบัปเป้ อันซูฟาติ ทีมเรามีมาป้า มี sancho มีมาคาแรฟฟอร์ดผู้รักษาประตู DKR โอเค มาดูกันว่าทีมเราจะรอดหรือว่าจะร่วง โอเค มาดูกัน โอเค เริ่มเกมละส่งให้กับลุชอ ลุชอสวยแมทโทเมโน โอเคมาคาแรฟฟอร์ดสวยแมทโทเมโนออกบาสวย มาป้าสวย มาคาแรฟเอ ronaldo สวยแทง สวยมาต้าโอ้ เอาไหมปลาทุกคนเอาไหม โอเคคริสเตียน วารานสวยแม็กไกว เออเฮ้อสวยบอโอ้โหบอลนี้ แบบนี้ก็เข้าสิครับนั้นๆไม่จะโมโอเคครับทุกคนเข้าไหม โอ้โหคริสเตียโน ronaldo อย่าประมาทนะพี่โดนะนี่พี่โดนะครับทุกคนโอเค1-0แล้วนะครับทุกคน โอเคสวยมาดู สวยปักบาใจเย็นปักบาโอ้โหส่งผิด โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่โดยิงเลยพี่โดโอ้โหไม่ผ่าน โอ้ยพี่โดสวยสวยยิงโอ้โห ไม่จะโม้ครับน้องๆ2-0พี่โดทั้งสองครับ โอ้โหอย่าประมาทพี่โดนะถึงอายุจะ3แล้วแต่อย่าประมาทนะโอเคเอาไหม สวย มาคาเรฟอร์ดแม็กโทมิเน่ใจเย็น วาราแม็กไกวแม็กไกวแม็กไกวโอ้โหแม็กไกวโอ้โห ไม่ทัน เอ็มบัปเป้ยิงตาเขาเอ็มบัปเป้ยิง โอเคมาดู เอ็มบัปเป้ยิงนาทีที่16สวยแม็กโทมิเน่มาแทงให้กับพี่โดสวยแบบนี้ก็จบสิครับน้องๆยิงโอ้โห 3-0พี่โดคนเดียวครับนอนๆโอ้โหทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน มาต้า โอ้โหไม่จะมัวครับน้องๆ3ลูกโดยคนเดียวแอตทริกครับบอลนี้พี่โด แมทมินี พอละแมทมินีแมทมินีเอ้ย วาราน เกือบแล้วครับเมื่อกี้ทุกคนโอเคมาดูกันทุกคน บ็อกบาแมทมินีสวย โอ้โหเกือบเร็วทุกคนสวย โอ้โหนาทีบับนาทีเสียว สวย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหสวย DKR เซฟลูกนี้ได้ครับทุกคน สวยแบบนี้ก็สวยดีครับนั่นๆ สวย โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ็อกบ้าโอ้โหบ็อกบ้าใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ทัน วารานเคลียร์หน่อยวาราน โอ้สวย เคลียร์หน่อย สวยแบบโอ้โหไม่ผ่านครับทุกคน ทุกคน โอ้โห มาครับไอ sancho แบบนี้ก็จบดีครับ โอ้โหพี่ดูช้าโอ้โห ยิง4-0นะครับไอ4-1นะครับนั้นคริสเตียโน่คนเดียว4ลูก ไม่จะโม้ครับนั้น โอ้โหนึกว่าไม่เข้าละเมื่อกี้ กองหลังของเขาไม่ตึงไม่ตึง มาต้ามาต้าโอ้สวยมาต้า โอเคครับทุกคนเมื่อกี้หูฟังหลุดครับ โอเคสวยเอาใหม่เอาใหม่ โอเคสวยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ผ่าน DKR เซฟเอาไว้ โอ้โห พี่เดย์ของเราก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นฝากกดไลค์กับกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน โอเค เร็วๆนี้เราจะมี ID ขายนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับทุกคน สวย ronaldo โอ้โหพี่โดพี่โด ใจเย็นมาต้าโอมาต้าเหนือแล้วมาต้าสวยบอกว่าแทงแทงแทงโอ้ไม่ผ่านสเตียโนพี่โดขอละขอละ ขอละ เคลียร์เคลียร์นะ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 แม็กไวโอ้โหแม็กไว อย่าพลาดนะแม็กไว โอเคครับทุกคนถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนบอกด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ครับทุกคน โอเคหมดครั้งแรกแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนขึ้นหลังนะครับทุกคน โอเคมาดูกันมาดูกัน ขอละ วารันวาแม็กไวโอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ โอเค DKR สวย DKR สวย พีโด ปุ๊บสันโอ้มาคาริฟอร์ดโอ้โห ใจเย็นวารัน สวยลูกชอ สวย แบบนี้ก็จบดีครับนั้นๆป๊อกบาสวยมาต้า โอ้โหไม่ผ่านมาต้าสองพลาด สวยแบบนี้ก็จบดีครับนั้นๆมาต้าแทง สวย sancho เอ๊ะมาคาริฟอร์ดสวยยิงพี่โดโอ้โหผู้รักษาเข้าประตูเข้าล้ำหน้าแล้วโอ้โหไม่เข้าโอ้โหทุกคน โอ้พี่โดเกือบห้าลูกเลยเมื่อกี้ไม่เข้า โอ้ใจเย็นใจเย็นสวยแบบนี้ก็จบดีครับยิง โอ้โห พี่โดเสียโอ้พี่โดหัวร้อนด้วยครับทุกคน โอ้โห จับเลยเมื่อกี้ ใจเย็นลูกชอสวยลูกชอ ลูกชอเคลียร์ได้ โอเคมาดูกัน โอ้โหโคตรเต็มเต้นเวลา20แล้ว เอ้60แล้ว สวยทุกคนโอ้ สวยไอ้ป๊อปปี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โห โอ้โห2 ประตูต่อ 0เอ้ย2 ประตูต่อ 4โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ พีโด สวย สวยป๊อกบาสวย ฮะ ใครเมื่อกี้ โอ้สวยพี่โดโอ้พี่โดพี่โด สวยเคลียร์ ป๊อกบา โอ้ใครคนนี้ใคร ใครไม่คุ้นชื่อเลย สวยพี่โด มาใครฟอดแทงจบขอละโอ้โหพี่โดไม่ผ่าน โอ้โหมาเกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วสวยแม็กโทมินีสวยแทง พี่โดแบบนี้ก็จบดีครับนั่น โอ้โหไม่ผ่าน โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวย แม็กไวโอ้โหเล่นหัวแม็กไว โคตรเสียวเลยมาตั้นนี้แล้ว สวยแบบนี้ก็จบดีครับน้องๆแตงโอ้โหพี่โดเรา เนี่ยเป็นไรสีลูกเลยพี่โด ใจเย็นใจเย็นแมนยูใจเย็น ใจเย็นแมนยูสวย สวยแบบนี้ก็จบดีครับโอ้โห กดผิดครับทุกคน โอ้กดผิดจะแทงเมื่อกี้แต่ดันไปยก เอาใหม่เอาใหม่สวยแบบนี้ก็จบดีครับแม่จมูแม่จมูจบโอ้โหพี่โด โอ้พี่โดพลาดสองครั้งแล้วนะพี่โด แม็กไวสวย โอ้ตานี้แม็กไวไม่พลาดเยอะนะ สวยแทง สวยมาต้า โอ้มาต้าส่งผิดอีกละ เอาใหม่เอาใหม่ ขอละขออีกลูก เมสซี่โอ้โห บาเขามีเมสซี่ด้วยไอ้ป๊อปเป้ไม่ผ่านหรอก ใครคนนี้นะโอ้โหไม่เอานะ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  เกือบลูกโชสวย โอ้โหจบเวลา พอดีโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห4-2ฝากกดไลค์ กด Subscribe